สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงานรุ่งฤดีแดนนะคะ วันนี้พวกเรามาทำการแสดงที่สำนักงานเขตบางเขนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 รอทำการแสดงค่ะ วันนี้ 8 คนนะคะ ครบวงเลย เดี๋ยวให้ดูชมหน้าแต่ละคนนะคะ นี่น้องบิวค่ะ ต่อไปนะคะ อุ้ยลูกหมูค่ะ ต่อมานะคะน้องแพรค่ะ ต่อมาค่ะน้องปอสาย น้องแพตตี้
สวัสดีค่ะ แพตตี้ค่ะ ทีมงานรุ่งฤดีแดนซ์ตัวจี๊ดค่ะ
ต่อมาน้องนุกนะคะ
สวัสดีค่ะ นุกนะคะ
วันนี้พวกเราทำงานกันนะคะ ทุกวันเสาร์ณเขตบางเขน
เอาถุงมือที่ไหนอ่ะ
นี่วันนี้กับการแสดงอยู่ อะไรคุณสามีดูสิเร็วๆมีการอายนะคะ วันนี้จัดชุดเต็มเลยจ้า อลังการมากวันนี้ เดี๋ยวยังไงมีคลิปวิดีโอยังไงจะถ่ายพวกเราดูอีกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอัดรายการให้อีกนิดนึงบ๊ายบาย